ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับพบกับผมอเลนเบิร์ดนะครับแล้วในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาตบเพื่อนตัวเองในโหมด สามสาม นะครับสร้างห้องนะต้นเกมถ้าเป็นไม่ได้นะครับเรารีบฟาร์มก่อนนะครับเราเอาทั้งบับบูแล้วก็มังกรก่อนนะครับก่อนที่มันจะเอาได้เนาะเพราะฝั่งโน้นมีอ่าซานิสนะครับตัวโกงเลยแหละมีเอเลนดอร์ด้วยนะครับ อืมเอเลนดอร์หลุดมานะซานิสก็มาอุ้ยเกือบแล้ว ทรงนี้น่าจะมาเวทนะครับเมื่อกี้แต่เวทเราไม่ได้หรอก ทีมเรามีต้นไม้กันนะครับกับเลเตอร์เนาะเราได้เปรียบเยอะเลยแหละค่อนข้างเยอะนะครับ ต้นไม้เราต่อจับเลย ผมยังเล่นไม่ได้นะครับยังไม่มี ulti นะ รอฟาร์มแล้วก็เล่นอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เอามังกรนะผมน่าจะเอามังกรได้นะครับ เพิ่มมาเติมแล้วเรากด ulti เข้าไปเลย สวยมาดิ เก่งเอาเพื่อนมาดิเพื่อน ไปไหนเพื่อน ไม่ได้วะ ต้องถอยเราได้เราได้มังกรเราคุมนะครับ เราก็ไปฟาร์มเราต่อนะ เราเวทได้เราก็เวทเลยนะครับให้เพื่อนเราเวทเนาะ เราก็ฟาร์มของเราดีกว่า น่าจะเวทไม่ได้นะต้นไม้เราเดินมานี่แหละ อ่าเอาบูให้ต้นไม้นะครับบับบูอะไรยังเหลือๆอยู่ จังหวะนี้ซานิสเขาหลุดมาไงวะเนี่ยฮายะก็เคลียร์ wave อยู่นะครับ เขาเคลียร์ยาวเลยนะ กะแบบไม่ให้ทีมเรามีตังค์ครับแต่ไม่เป็นไรเรามีอเลเตอร์ครับเราฟาร์มได้อยู่เราชิลอยู่แล้วครับ ฮายาเราพอสู้ได้นะ โอเคเพื่อนจับแล้วแต่ผมเข้ายังไม่ได้วะ ulti เพิ่งมา ฟึบ สวยต้นไม้ต้นไม้ตบสวยฮะ ต้นไม้ตบสวยจัดฮะอันนี้ ได้ได้อยู่ จังหวะนี้ผมเวทได้ผมเวทเลยนะ โอเค วิฮายาสวยต้นไม้เราเล่นเก่งมากเลยนะ เพื่อนผมเองแหละเออเพื่อนผมหมดอะในในเนี้ย เอ้ยว่าครับเกมนี้เรามาตบไก่เนาะ ขอขออนุญาตนี่เลยนะเพราะแบบเจอไก่อะครับอืมขิงผมไปเยอะไง เอาชอบแบบเอาสกอร์ที่ชนะผมไปลงอะไรอย่างนี้ผมก็เลยจัดให้ครับอัดคลิปก็จัดเลย แล้วก็เอามังกรนะครับเราได้เราได้มังกรยาวๆเลยนะ สวยอเลเตอร์จับแล้วแต่ผมยังเล่นไม่ได้นะแต่ต้นไม้เราเล่นได้สวยฮะ นี่ได้แต่แอดซีครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เรารอเพื่อนมี skill ครบกันดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยเล่นนะครับ เราให้เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะ โอเค ไม่เพิ่งสังเกตทำไมมูลามมาอยู่ตรงนั้นวะ ปึ๊บแชร์ป้อมได้ป่ะ เฮ้ยสวย น่าจะผมน่าจะไหลไปเอาเอลดอร์นะ สวยฮะได้นะ จอนี้เพื่อนได้ไหมต้นไม้ได้เปล่าเว้ยแหลกมีแหลกนิดหน่อย เฮ้ยซานิสไล่วะ ซานิสเอาสุดวะ แต่ซานิสน่าจะไม่รอดนะฮะตรงนี้ สวย ไม่รอดอยู่แล้วฮะตรงนี้ เก้ว่าแล้วครับอืมอ่อนเกินอะไรอย่างงี้ฮะ ไปแล้วกลับมา ฟาร์มของเราต่อแล้วก็เอามังกรนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเขาเอ่อเพื่อนผมก็ไม่ได้บอกกฎไม่ได้อะไรนะครับไม่มีแบนตัวไม่มีแบบอ่าห้ามตีมังกรหรืออะไรนะครับห้ามเวทนะ ไม่มีนะครับอันนี้คือเล่นได้ตามปกติเลยเหมือนสุ่มสามสามปกติเลยครับ ฟาร์มเราเสร็จแล้วก็ลงมาเคลียร์ wave ต่อนะครับแต่ถ้าเพื่อนเล่นแล้วก็เราก็เล่นเลยฮะ โป๊ะเรียบร้อยเอเลนดอร์ลงไปเวลามะม่วงซะ เอาฮายา เอาฮายาตายแล้วทรงนี้ไม่ตายไม่ตายว่ะ จบละ ชึบไหลเป็นงูฮะ แล้วก็ มาฟาร์มต่อนะครับเราฟาร์มได้เรื่อยๆเนาะตอนนี้เราเกิดมากๆละทีมเราเล่นเล่นได้ละ สู้ได้หมดเลยตอนนี้ แหมพี่ซานิสพี่ซานิสก็จะเวทผมอย่างเดียวเลยนะต้นไม้ติแล้วไงแต่ก็เล่นไม่ได้อยู่ดีครับต้นไม้เล่นเราโลมากเลยนะ เรารอเล่นอย่างเดียวครับจังรอจังหวะแบบเหมาะเลยแล้วเราค่อยเล่นนะครับ พยายามมาไกลแล้วผมเปิดอตินะถ้าเข้าได้นะ ชึบชึบได้นะ ตายตายเถอะเพื่อน สวยฮะตาย เฮ้ยไก่ยังวะเพื่อนแหมชอบว่าผมไก่เนาะเฮ้ยชึบ เอรันดอร์ดูโลกนะฮะ โดนล็อกอย่างนี้แล้วใครซวยเรียบร้อยตาย ต้นไม้เราเก่งจริงนะไอคิวยัดแบบจังหวะดีมากครับ อันนี้ไม่เรียกว่าลาดนะอย่าเรียกว่าลาดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าช่วยๆกันนะ ทำไมมันไก่ได้ขนาดนี้วะ เอาเป็นว่าผมขอไม่พูดมากแล้วกันไปชมไฮไลท์ต่อเลยดีกว่า